คลิปนี้บังจะสอนวิธีการทำน้ำส้มวุ้นแบบง่ายๆดูนะครับนี่อันนี้สูตรทำกินเองไม่ได้ทำขายนะครับและน้ำส้มที่บังใช้ก็เป็นน้ำส้มมินิเมดเผาพี่นะครับนี่บังจะใช้2ขวดและวิธีทำนะครับบังจะเอาน้ำส้ม2ขวดนี้เนี่ยใส่ลงไปในถุงพลาสติกแบบนี้นะครับหรือถ้าใครไม่มีถุงเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช้ถุงเนี่ยทำเสร็จแล้วอย่าลืมล้างกระติกด้วยนะครับและวิธีทำนะครับบังจะเอาน้ำแข็งบดเนี่ยใส่ลงไปประมาณนึงนะครับนี่เอาให้มันท่วมๆเลย สูตรนี้เป็นสูตรทำกินเองที่บ้านแบบง่ายๆนะครับส่วนใครอยากทำขายบังแนะนำให้ไปดูคลิปนี้เลยนะครับ หลังจากใส่น้ำแข็งจนท่วมแล้วต่อไปบังก็จะเอาเกลือเม็ดเนี่ยใส่ลงไปครึ่งแก้วนะครับถ้าใครไม่มีเกลือเม็ดสามารถใช้เกลือผงแทนได้นะครับนี่ใส่เกลือเสร็จก็ทำการเขย่าถุงแบบนี้นะครับเอาให้น้ำแข็งกับเกลือเนี่ยมันคลุกเคล้าให้ทั่วกันครับนี่แล้วหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ 45 นาทีครับ หลังจากผ่านไป 40 นาทีแล้วเนี่ยมาดูนะครับว่าน้ำส้มของเราจะแข็งเป็นวุ้นหรือยังนะครับนี่ ชิบหายแล้วครับนี่ขวดแรกไม่แข็งนะครับเพราะว่ามันอยู่นอกถุงนะครับนี่ก่อนปิดเนี่ยบังลืมเช็คให้ดีก่อนนะครับมาดูอีกขวดหนึ่งที่มันจมอยู่ในน้ำแข็งนะครับอันนี้เป็นนะครับ นี่ถ้ามันเป็นวุ้นแล้วมันจะไม่มีฟองอากาศครับแล้ววิธีการเคาะนะครับนี่บังจะใช้ไม้เนี่ยตีมันลงไปแบบนี้นะครับแล้ววิธีการเคาะนะครับเราจะตีให้ทั่วขวดเลยนะครับนี่หรือเอาง่ายๆก็คือเราตีเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเราถึงจะเปิดขวดได้หลังจากขวดมีฟองอากาศแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดขวดได้เลยครับนี่เดี๋ยวบังจะเทใส่แก้วนะครับแล้วมาดูนะครับว่ามันเป็นวุ้นเยอะแค่ไหนนะครับอันนี้บังว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันยังเหลวๆอยู่นะครับนี่ และนี่ก็เป็นขวดที่แช่ไป1ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับได้แบบนี้สวยเลยครับนี่เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราต้องเอาไม้มาตีนะครับถ้าหากว่าเราไม่เอาไม้ตีเนี่ยเราจะเทใส่แก้วไม่ได้ครับนี่ต้องเอาไม้ตีก่อนนะครับนี่เพราะแช่1ชั่วโมงเนี่ยมันนานเกินไปจนทำให้เป็นน้ำแข็งครับนี่เราต้องเอาไม้ตีเพื่อมันเป็นวุ้นแบบนี้นะครับ มาได้แบบนี้แล้วก็เคาะเคาะไปเรื่อยๆครับนี่จนกว่ามันจะเปลี่ยนจากน้ำแข็งจนกลายเป็นวุ้นนะครับนี่ นี่ครับยิ่งเราตีเยอะมันก็จะยิ่งเละนะครับนี่แล้วพอมันยิ่งเละเราก็จะยิ่งกินง่ายครับ นี่นะครับถ้าหากว่าเราไม่ตีเนี่ยเราจะเอาออกใส่แก้วไม่ได้นะครับหรือถ้าหากว่าเราจะกินกับหลอดก็กินยากครับเพราะว่ามันแข็งเป็นน้ำแข็งครับและส่วนใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมบังไม่เอาไปแช่ในช่องฟรีซ ดูเอาเองนะครับในตู้เย็นรุ่นนี้มันไม่แข็งครับ